The Nurse มึงไล่มึงก็ไล่ให้สุด เหมือนเราเลยว่ะ
มาว่ะ
เฮ้ย เราจุกเองสบาย
กามาดิ โย ชิกาดาวโย
นี่มาดิ เอามาดิ มา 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 มาดิ มา
<laughs>
เออ นั่นแหละ
ต่อครับต่อ
เฮ้ย ติดคือ เดี๋ยวเนอะมึงเล่นอย่างนี้เลย กวักมือ กวักมือ กวักมือขึ้น โอ้ my god มึง โนวันปะวะ
ท้อแล้วเดี๋ยวนี้ท้อแล้ว
เออดิ
ชิวเกินตาเนี่ยค้างเก้าเก้าไว้ดีกว่า
เออ แม่งเปิดให้แล้ว
เปิดไปละก็เปิดเลยแล้วกัน
เนินเนินมึงเนิน ให้ตายเถอะแม่งเอ้ย โคตรบูลลี่น้องเขาเลย
ออกดีกว่าว่ะ
The Nurse ออกแล้ววะ ออกเหอะ
ไปออกดีกว่า
โอ้ย
สเปซบาร์ค้างเกินเกิน
ออกละ ฮิโมโฟเบีย ปลดล็อกรางวัลฮิโมโฟเบีย โอ้โห มึงเอ้ย ให้รางวัลเลย The Nurse แห่งปี โอ้แรงสิบแปด
จี จี ไปเลยคนนี้
เขาคนไทยปะเนี่ย เฮ้ย คนไทยด้วยว่ะ อ่ะ เพิ่มเพื่อนเขาหน่อย สงสารเขาว่ะ สงสารเขาจริงๆอ่ะ เอ็งดูคะแนนแล้วดิ
ชิลเกินตาเนี่ย
เออ